ใกล้ไปไหมเนี่ย สวัสดีเด้อครับพี่พีค่ายคนพันครูมหาวิทยาลัยมหาสารคามครั้งที่ห้าผมชื่อนายปณวิทย์นงว่าชื่อเล่นว่าน้องต้นกาเด้อครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ ผมนะครับเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่มีความฝันอยากเป็นครูครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ สมัยเด็กเนี่ยผมไม่เคยคิดเลยครับว่าผมอยากจะเป็นครู จนได้เจอครูหลายท่านที่คอยให้โอกาส คอยสอน คอยให้กำลังใจ จากเด็กที่ไม่ค่อยมั่นใจในตนเองนะครับกลับมีแรงฮึดขึ้นมา เพราะมีครูที่บอกว่าเธอทำได้ ประโยคสั้นๆนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดของผม และทำให้ผมอยากเติบโตไปเป็นครูที่คอยอยู่ข้างหลังเด็ก ในวันที่เขาท้อครับ หากเปรียบค่ายคนพันครูนะครับ เป็นการเดินทางครั้งสำคัญในชีวิต ผมคาดหวังว่าเมื่อการเดินทางสิ้นสุดลงแล้ว ผมจะค้นพบพรสวรรค์ในแบบของมิราเบล ที่ไม่ใช่พลังพิเศษที่จับต้องได้ แต่เป็นพลังในการมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเองและผู้อื่น พลังนี้นะครับจะทำให้ผมเข้าใจคุณค่าของคนที่ไม่ได้มีอยู่ที่สิ่งที่เขามี แต่อยู่ที่สิ่งที่เขาเป็น และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการค้นพบหัวใจของความเป็นครูในแบบของตนเอง การเปลี่ยนแปลงนะครับที่ผมอยากเห็นในตนเอง คือการได้เป็นคนที่กล้าที่จะยอมรับ และภูมิใจในสิ่งที่ตนเองเป็น จากที่เคยเป็นคนที่มองเห็นแต่ข้อบกพร่องของตนเอง แต่อยากเปลี่ยนไปเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกคน และเป็นคนที่สามารถมองเห็นความพิเศษในตัวเด็กทุกคนได้ บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดของผมที่ผมจะคาดหวังในการ ไปค่ายครั้งนี้นะครับ การคือการยอมรับและความเข้าใจในความแตกต่าง เพราะผมเชื่อว่าการเคารพและการเข้าใจในความปัจเจกของบุคคล คือก้าวแรกของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นรากฐานสำคัญของการเป็นครู ที่จะสามารถนำทางให้เด็กๆ ได้เติบโตในแบบของตัวเองได้อย่างมีความสุขครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือเหตุผลที่ผมอยากเข้าร่วมค่ายคนพันครูครับ ผมเชื่อว่าค่ายนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของความฝันที่ยิ่งใหญ่ และถ้าผมได้เข้าร่วมนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะทุ่มเทเต็มที่เรียนรู้ฝึกฝนและพัฒนาตนเองเพื่อก้าวสู่การเป็นครูที่ดีในอนาคตครับ สุดท้ายนี้เด้อครับ ผมอยากฝากว่าการเป็นครูบ่ได้แค่การสอนหนังสือ แต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนทุกคน ผมอยากนะครับ ผมอยากเป็นครูจริงๆ ฝากพี่ๆค่ายคนพันครูเอ็นดูผมเลยนะครับ
Amiga Fran, desce com dedinho na boca local.